สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการหาพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ไปที่โปรแกรม Arcmap10 ค่ะ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะคะ ใน RTRGIS ตั้งชื่อว่า dem_ ชื่อเรานะคะ ต่อไปนะคะ ไปที่โฟลเดอร์ป่าสักนะคะ นำข้อมูลทั้ง 4 ตัวนี้ออกมา เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ Geoprocessing ค่ะ Merge นะคะ นำข้อมูลทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ เข้าไปที่ช่อง Input นะคะ และตั้งชื่อว่า Admin แล้วกด Save ค่ะ โอเค พอได้ Admin ตัวนี้แล้วนะคะ ปิดตัวนี้ไปนะคะ ต่อมานะคะ ไปที่โฟลเดอร์โค้ดนี้นะคะ นำข้อมูลทั้ง 4 ตัวนี้ออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกขวาที่ Admin ค่ะ เปิดตารางออกมา Open Attribute และต่อไปนะคะ ก็ไปเปิดตารางของ LUPRV ค่ะ ไปที่ตาราง Admin นะคะ ทำการ join นะคะ ไปที่ Join and Relate เลือก Join ในช่องนี้นะคะ เราก็จะมาเลือก PRV ID ค่ะ อันนี้ก็เป็น LUPRV อันนี้ก็เลือกเหมือนเดิมนะคะ กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ PRV name เข้ามา นี่คือตรงนี้นะคะ เป็นชื่อจังหวัด ต่อไปนะคะ เรามาเปิดตาราง LUAMP ค่ะ ปิดตารางนี้ไว้ก่อน ในตารางนี้นะคะ เราก็จะมาทำการจอยกันนะคะ ไปที่ Join and Relate เลือก Join ในช่องนี้นะคะ เราก็จะมาเลือก AMPID ค่ะ อันนี้จะเลือกถูกแล้วนะคะ ต่อไปก็กดโอเคค่ะ เราก็จะได้ AMP name นะคะ นี่ค่ะ เป็นชื่ออำเภอนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาเปิดตาราง LUTAM นะคะ แล้วเราก็มาทำการ join เหมือนเดิมนะคะ ไปที่ join and relate join ในช่องนี้นะคะ เราจะเลือก ADM ID นะคะ ต่อไปก็เป็น LUTAM แล้วก็ ADM ID เหมือนเดิม กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลมานะคะ ข้อมูลนี้ก็คือเป็นตำบลนะคะ อยู่นี่ค่ะ เป็นชื่อตำบล ต่อมานะคะ เราก็ เปิดไปที่แคตตาล็อกนะคะ แล้วก็เลือก DEM ออกมานะคะ เราก็จะมาทำการ buffer นะคะ เข้าไปที่ Geoprocessing ค่ะ เลือก buffer นะคะ ในช่อง Input นี้นะคะ เราจะเลือก DEM นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อนะคะว่า DEM 500 กด Save ตรงนี้นะคะ ลายนะคะ เราจะตั้งเป็น 500 นะคะ หน่วยเป็นมิเตอร์ถูกแล้วนะคะ เสร็จแล้วกดโอเคเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนสีก่อนนะคะว่าซ้ำกัน นี่นะคะ DEM 500 buffer เสร็จแล้ว นี่นะคะ buffer เสร็จแล้วเป็นแบบนี้ ต่อมานะคะ เราจะมาทำการคลิปค่ะ เราจะมาทำการคลิปไปที่ Geoprocessing นะคะ แล้วก็คลิป ในช่อง Input นะคะ เราใส่ข้อมูล admin ลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในช่องคลิปนี้นะคะ ก็เลือก DEM 500 แล้วเราก็มาตั้งชื่อกันเป็น admin 500 นะคะ กด save ค่ะ กดโอเค เราก็จะได้ admin 500 นะคะ กดให้ดูนะคะ ได้แล้ว admin 500 ต่อไปนะคะ เราจะนำข้อมูลมาเพิ่มนะคะ ก็คือ4ตัวนี้นะคะ ลากลงไป ต่อไปนะคะเราจะมาทำการ merge นะคะ ไปที่ geoprocessing ค่ะ merge นะคะ นำข้อมูลทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ เข้าไปในช่อง input ค่ะ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อว่า lu นะคะ แล้วกด save แล้วก็กดโอเคค่ะ พอเราได้อันนี้แล้วนะคะ เราก็จะปิดอันนี้ออกไป ได้ lu แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเปิดตาราง lu นะคะ เปิดตาราง lu เสร็จแล้วก็มาเปิดตาราง LU code นะคะ เสร็จแล้วนะคะมาทำการจอยค่ะ ไปที่ Join and Relate แล้วก็เลือก Join ช่องนี้นะคะเราจะเลือก LU code นะคะ ต่อมาก็เลือก LU code ออกมาก็เลือก LU code แล้วกดโอเคค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลเพิ่มนะคะ ข้อมูลเพิ่ม ลบอันนี้ออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต่อไปเราจะมาทำการคลิปต่อนะคะ เราจะทำการคลิปไปที่ Geoprocessing นะคะ เลือกคลิป ในช่อง Input นี้นะคะ เราจะเลือก LU ค่ะ ส่วนช่องคลิปนี้นะคะ เราก็จะเลือก dem 500 นะคะ และเรามาตั้งชื่อว่า LU 500เสร็จแล้วกดโอเคนะคะ เราก็จะได้ LU 500 แล้วนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการ Union ค่ะ ไปที่ Geoprocessing Union ในช่อง Input นะคะ เราจะเอา LU 500 มาใส่นะคะ แล้วก็ Admin 500 ไปนะคะ ตั้งชื่อว่า Final Save โอเค เราก็จะได้ Final แล้วนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเปิดตาราง Final นะคะ คลิกขวา Open Attribute ต่อไปแล้วก็ Add Field นะคะ เลือก Add Field ในช่อง Name นะคะ ตั้งชื่อว่า Area ค่ะ ไปก็เลือกอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็น 20 นะคะ นี่เปลี่ยนเป็น 2 เสร็จแล้วกดโอเค แล้วก็จะได้ช่องมาเพิ่มนะคะ ช่องนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะคำนวณหาพื้นที่นะคะ คลิกขวาค่ะ เลือก calculate นี่นะคะ yes โอเค แล้วก็จะได้พื้นที่ทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการเปิดนะคะ เข้าไปที่ Excel ค่ะ แล้วไปเปิดงานเมื่อกี้ออกมานะคะ เราจะใช้สกุลเป็น Final DBF นะคะ เปิดนะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการ table นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้มา เราก็จะดู เราก็จะเลือกคลิกเขตข้อมูลตรงนี้นะคะ ที่เราจะดูเข้าไปเลือกเขตข้อมูลนะคะ ก็จะแสดงข้อมูลออกมานะคะ เราก็จะเลือกข้อมูลที่เราต้องการจะอยากทราบนะคะออกมานี่จะเป็นชื่อจังหวัดใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะเลือกเป็นอำเภอนะคะ LUAMP LUAMP นะคะ เป็นชื่อไปเราก็เลือกเป็นตำบลนะคะ เราก็จะดูพื้นที่ได้นะคะว่าพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัดนี้ของตำบลนี้นะคะ มีพื้นที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ